ชม ชมสัก ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะพาไปชมที่ตลาด ตลาดกุ้งต่อไปตลาดกุ้ง เดี๋ยวพาข้ามไปตลาดกุ้งก่อนเดี๋ยวเขาจะลงที่โน่น เดี๋ยวจะไปลงที่ตลาด อาหารทะเลอาหารทะเล ไม่ไม่อยากจะเชื่อเลยกล้องที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยเป็นของ Oppo นะไม่ได้โฆษณา แต่ผมไปซื้อ Samsung มา ซื้อ Samsung มาผมไลฟ์สด ตั้งกับมอไซค์อ่ะมันไลฟ์สดไม่ได้ ภาพมันจะสั่น ภาพมันสั่นดึบดึบดึบแต่ของของบุญหลงไม่เป็นไรของบุญหลงมาแล้วอ่ะเป็นโป้นานแล้วตัวนี้เครื่องนี้ นี่เวลาผมใส่มอไซค์ภาพมันไม่สั่นเลยนะ สุดยอดมากเลยกล้องตัวนี้ถึงว่าผมไม่ทิ้งมันอ่ะมันใช้ดี ใช้ดีจริงๆตัวนี้เวลาผมซ่อมทีนึงหน้าจอแตกก็ประมาณพันสาม เนาะ นี่ตัวนี้ นี่เป็นของซัมซุง แต่ภาพมันชัดดีแต่เวลาไลฟ์สดแล้วมันจะสั่น ทุกท่าน นี่นี่ผมซื้อมา สี่พันห้าแต่ราคาราคาจริงของใหม่อ่ะมันก็อยู่ราคาประมาณ หมื่นหมื่นต้นๆ นะครับผมแต่การเก็บภาพภาพสวยคมชัด นี่ของ ซัมซุงเขา แต่ Oppo มันแบบว่าเนาะ กล้องมันนานแล้วนะครับผมก็ เนี่ยเห็นไหมผมใส่มอไซค์วิ่ง วิ่งยังไงมันก็สั่นอยู่นิดเดียว เนี่ยแต่มันจะไม่เต้น ภาพมันจะดึ๊บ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  เนาะ เดิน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 เดี๋ยวพาไปที่ ตลาด อาหารทะเลทุกท่าน ตอนนี้เป็นลานจอดรถ ทั้งซ้ายทั้งขวา ตลาดผักลานจอดรถซ้ายขวา แต่ ฟังตลาดอาหารทะเลอาหาร เนื้อสัตว์ก็ซ้ายขวาเช่นกันทุกท่านตรงนี้จะเป็นสี่แยก สี่แยก แยกของตลาด รถที่วิ่งไปขวามือ มันจะมีรถเมล์วิ่งไปจนสุด มันจะมีรถเมล์วิ่งไปจนสุดซอยนู่นมันจะมีรถเมล์ตรงข้ามตลาดไอยรา ส่วนซ้ายมือที่เห็นหลังคานั้น เป็นตลาดเนื้อสัตว์ ขวามือก็เป็นอาหารทะเลทุกท่าน แล้วผมก็จะพาขึ้นไปดูบน อาหารทะเลไปชมด้วยกันนะครับ ซ้ายมือเป็นเนื้อสัตว์ห้องแอร์พี่น้องห้องแอร์ นะอยู่ซ้ายมือ เป็นตลาดเนื้อวัวเนื้อหมูไก่เป็ด เป็นตลาดห้องแอร์ตอนนี้ผมพาขึ้น มาที่ ตลาดอาหารทะเลแล้วตอนนี้ ชมไปด้วยกันนะจ๊ะ ชอบปลาอะไรชอบแบบไหน ได้เลยบุญหลงพาเที่ยว วันนี้บุญหลงพาชม ทุกท่าน ชอบไฮไลท์บอกให้กดไฮไลท์บอก ไฮไลท์ตรงไหนวะตรงนี้บอก มันทึก ทึกไฮไลท์แล้วกด ว่าจะบันทึกไฮไลท์ซะหน่อย ปักหมุด สบายดี